การจะเกิดโลกดิจิตอลเนี่ยเกิดอย่างไร ให้โลกดิจิตอลเนี่ยเกิดขึ้น เราไม่ต้องมีรถ แต่เราสามารถเป็นผู้ให้บริการเช่ารถและมูลค่าเนี่ยมโหฬาร บริษัทอินเตอร์ลิ้งค์จะนำเทคโนโลยีมาพัฒนาประเทศไทย ผมสมบัติอนันตรัมพร ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทอินเตอร์ลิ้งค์คอมมิวนิเคชั่นจำกัดมหาชน
Digital Economy ที่เริ่มถูกพูดถึงตอนนี้เนี่ยคืออะไร
เศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัล ซึ่งจะมาเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการผลิต ด้านของการขนส่ง ด้านของการบริการ หรือการทำธุรกิจต่างๆ นานา ถ้าเราเอาโลกของเทคโนโลยีมาใช้ก็สามารถจะทำให้มันมีมูลค่าเพิ่ม ตัวอย่างง่ายๆในโรงงานผลิต ถ้าเกิดเรายังใช้การผลิตแบบเดิมแล้วไม่มีการวัดผล หรือไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาจับตัวของ output หรือผลผลิตเนี่ยอาจจะมีแค่ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราใช้เทคโนโลยีของดิจิตอลเข้ามา มันก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากกว่า แต่ถ้าจะเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือของโรงแรมหรือเรื่องของรถเช่าเนี่ยคือเราไม่ต้องมีบ้าน เราไม่ต้องมีรถ แต่เราสามารถเป็นผู้ให้บริการเช่าบ้าน เช่ารถและมูลค่าเนี่ยมโหฬารมากกว่าที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วก็ให้เช่าทีละครั้ง เราสามารถจับบ้านเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสน ในประเทศไทยหรือทั่วโลกเลยมารวมกันแล้วก็เปิดบริการให้เช่า อันนี้มันเป็นเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นใหม่จากโลกดิจิตอลครับ
ทุกวันนี้ Digital Economy เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรายังไง
Sector ที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มองเห็นอย่างได้ชัดเจนเลยเนี่ยตลาดทางการเงิน แต่ก่อนเนี่ยเราเคยมีเรื่องของ ATM ต้องมีสาขาธนาคาร แต่ปัจจุบันเนี่ยธุรกรรมทางการเงินทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ในโลกของออนไลน์ ก็จะทำให้ธุรกิจทางการเงินแบบเดิมๆเนี่ยจะถูก disruptive หรือถูกทำให้ตายไป อย่างโลกของ education แต่ก่อนเราจะมีห้องสมุดเนี่ยห้องสมุดจะต้องใหญ่โตมโหระทึก แล้วก็จะต้องมีเวลาปิดเปิดให้คนเข้าไป แต่ปัจจุบันเนี่ยห้องสมุดอยู่ในฮาร์ดดิสก์ตัวเล็กๆ หรืออยู่ใน thumb drive เราสามารถจะเข้าไปดูเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วหนังสือเนี่ยมากมายมโหฬารมากกว่าห้องสมุดขนาดใหญ่ โลกของการศึกษาแต่ก่อนเนี่ยเราไม่สามารถจะศึกษาออนไลน์ได้ ด้วยโลกของดิจิทัลเนี่ยทำให้เราสามารถเปิดการเรียนการสอนที่มีการปฏิสัมพันธ์กันทั้งสองฝ่าย เมื่อเรามีความสะดวกสบายแล้วเนี่ยเราก็จะห่วงใยกับสุขภาพเรา เรื่องของ healthcare เนี่ยตัว digital economy เนี่ยก็จะเข้ามา Impact ตัวนี้อย่างค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ปัจจุบันมีการพูดถึงเรื่อง telemedicine หมอเก่งๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปอยู่ ในที่ใดที่หนึ่ง คนไข้ไม่จำเป็นต้องเดินทาง ต่อไปคนไข้จะอยู่ที่ไหนก็ได้ ด้วยโลกของที่เราเรียกว่า telemedicine หรืออาจจะมี telepharmaceutical เราสามารถจะสั่งยาในโลกของออนไลน์ได้อะไรได้ แล้วด้วยโลกของดิจิตอลเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหนักกว่านี้ ด้วยคำพูดของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่ออกมาพูดว่าต่อไปโลกมันจะเข้าสู่ยุคเมตาเวิร์สตัวแทนเสมือนเนี่ยหรืออวตารเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งเลยทำให้คนเนี่ยที่อยู่ต่างที่ต่างทางกันเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ร่วมกัน มีการเรียนรู้ มีการศึกษากันอะไรกัน ในจำนวนมากๆได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโลกเสมือนเดิม เคยอยู่เคยทำแบบเดิมเนี่ย ด้วยโลกของดิจิตอลเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง เมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดเนี่ยมันเกิดเรียกว่าเกิดมูลค่า เกิดการบริการ เกิดกระบวนการที่มันเป็นเรื่องของเม็ดเงิน เม็ดเงินเหล่านี้มันคือเรื่องที่มันจะมาขับเคลื่อนผลทางด้านเศรษฐกิจ
โอกาสที่จะได้เห็นอาชีพที่มีอยู่แล้ว หรืออาชีพใหม่เข้าไปผสมผสานกับดิจิทัลได้อย่างโดดเด่น
อย่างแม่ค้าแล้วจะต้องค้าขายด้วยเงินสดๆ ปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถจะใช้แอปต่างๆนะครับ สามารถจะสแกนจ่ายเงินกัน ก็อันเนี้ยก็คือสิ่งหนึ่งที่เริ่มเปลี่ยนแปลง อาชีพเขายังทำเหมือนเดิม แต่มีการเพิ่ม value ไป ก็มีอาชีพบางอาชีพที่ไป integrate คนที่มีรถยนต์ทั้งหมด แล้วเปิดบริการทุกคนสามารถเช่ารถยนต์ สามารถเช่าสลับเช่าเปลี่ยนเช่าอะไรได้ จะเห็นว่าต่อไปมันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็สะดวกสบายขึ้น เพราะฉะนั้นอาชีพเนี่ยมันเกิดอาชีพใหม่ๆที่คนสามารถเอาโลกของดิจิตอลเนี่ยมาใช้ก่อให้เกิดประโยชน์ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเรื่องของการอบรมสัมมนา แต่ก่อนเนี่ยต้องไปเช่าโรงแรมจำนวนก็จำกัด ปัจจุบันเราสามารถใช้โลกของออนไลน์ทำให้คนที่สนใจสามารถเข้ามาฟังพร้อมๆกันกี่คนก็ได้ เห็นไหมฮะ จากการพูดครั้งเดียวเนี่ยก็จะเกิด Impact เคย Impact เฉพาะคนที่อยู่ในห้อง ปัจจุบันสามารถ Impact ไม่มีข้อจำกัด ปัจจุบันวิทยากรหลายๆคนก็เปลี่ยนเป็น Influencer เป็นยูทูบเบอร์ของตัวเอง สามารถจะ recommend หรือสามารถจะใช้ความรู้ความสามารถตัวเองไป recommend ต่างๆ นานา
กำลังสำคัญที่จะขับเคลื่อน Digital Economy คือการมี Infrastructure ที่ดี
การจะเกิดโลกดิจิตอลเนี่ยเกิดอย่างไร มันต้องมีเขาเรียกว่ามันต้องมีฮาร์ดแวร์ มันต้องมีอุปกรณ์ที่จะสร้างให้โลกดิจิตอลเนี่ยเกิดขึ้น สิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับ รถยนต์เนี่ยอาจจะวิ่งได้สามารถหกกระเมนตีลังกา วิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คือเก่งกาจสามารถเรียกว่าทำอะไรก็ได้ แต่รถยนต์เนี่ยถ้าไม่มีถนน ไม่ว่าจะมีความสามารถแค่ไหน หรือจะเรียกว่าจะวิจิตรพิสดารแค่ไหนก็ไม่สามารถจะวิ่งได้ ด้วยโลกของดิจิทัลหรือ digital economy เนี่ยปัจจัยสำคัญและเป็นปัจจัยพื้นฐานเนี่ยที่จะต้องมี ICT Infrastructure หรือเราอาจจะเรียกต่อไปในอนาคตว่า Digital Infrastructure
ทุกวันนี้เนี่ยแน่นอนว่ามีคนไทยบางส่วนที่ยังเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี ท่านจะมีวิธีการสื่อสารอย่างไร เพื่อให้คนกลุ่มนั้นพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกัน
ครับต้องเรียนว่าได้โลกของ Digital Economy นะ คือเราชัดเจนแล้วว่าก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มก่อให้เกิดมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจแต่ปัญหาก่อนหน้าสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 เนี่ยต้องเรียนว่าประเทศไทยของเราเนี่ยยังมองว่าโลกของดิจิทัลเป็นเรื่องไกลตัวแต่ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยจริงๆก็เป็นผลดีนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มเข้ามาสนใจแล้วก็เข้ามาใช้งานโลกของดิจิทัลมากขึ้นผมยกตัวอย่างที่เห็นเลยอย่างเงี้ยโครงการคนละครึ่งเนี่ยได้ให้แม่ค้าต้องติดตั้งแอปต้องมี QR code ให้เขามาสแกนได้เพื่อจะจ่ายคนละครึ่ง เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มีส่วนหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อน โลกของดิจิทัลเนี่ยต้องวิ่งอยู่บน Infrastructure หรือ ICT Infrastructure งั้นภาคเอกชนอย่าง INTERLINK เนี่ยก็จะเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งหรืออีกองค์กรหนึ่งที่พยายามผลักดันพยายามจะแนะนำว่าการที่จะวาง Infrastructure ดีๆควรจะทำอย่างไรเราพยายามพูดถึงว่าจุดที่ห่างไกลบนเขาเขาอยากจะใช้ดิจิทัลแต่ถ้าเขาไม่มี Infrastructure ไปถึงไม่มีสาย fiber optic ไปถึงบ้านเขาไปถึงหมู่บ้านเขาเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงโลกของดิจิทัลได้เขาไม่สามารถจะเอาผลผลิตของเขาดีๆมาขายในโลกของออนไลน์ Lazada หรือ Shopee หรืออะไรพวกนี้แต่สำคัญที่สุดคือระบบ Infrastructure เนี่ยจะต้องไปถึงทุกคนทุกแห่งด้วยโลกของ Digital Economy ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็วางบทบาทว่าเราจะเป็น ICT หรือ Digital Infrastructure ที่สำคัญที่จะช่วยรัฐบาลในการขับเคลื่อนทำให้ประชาชนคนไทยได้เข้าถึงโลกของ Digital Economy มากขึ้นและก็ทั่วถึงกัน
ธุรกิจของ INTERLINK มีการวางแผนกับ Digital Economy ไว้ยังไงบ้าง
ด้วยอุดมการณ์ของ INTERLINK เองเนี่ยตอนที่ผมจบวิศวะมาเมื่อ 34 ปี 35 ปีที่แล้วเนี่ยบริษัท INTERLINK เนี่ยผมมีความตั้งใจอย่างยิ่งยวดเลยคือจะนำเทคโนโลยีมาพัฒนาประเทศไทยผมก็เข้าใจว่า ICT Infrastructure มาทำให้โลกของ Digital Economy เนี่ยก็กระจายไปได้อย่างทั่วถึงดังนั้นนะครับ INTERLINK เองในฐานะเป็นหน่วยหนึ่งของสังคมประเทศไทยเราก็พยายามจะขับเคลื่อนเรื่องนี้พยายามจะพัฒนา ICT Infrastructure เนี่ยให้มีความทันสมัยให้สามารถรองรับสามารถก้าวตามแล้วก็สามารถที่จะก้าวทันเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ครับ